มาค่ะ มากินส้มตำ เป็นคนท้องนะคะที่กินได้ทุกอย่างค่ะ แล้วตอนนี้ก็อ้วนจะเป็นหมูแล้วค่ะ แซ่บ อร่อย นัวมากค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มา